แม่ใครจะใส่กับแม่ผมก็บอกมาได้นะแม่สายชิวอ่ะใจเปล่าแม่โอมอ่ะโอมผมอยากขับสักห้านาที <laughs> เอ๊ะ โอ้ฟ้าสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing นะครับผมก็พูดถึงเรื่องคลิปที่แล้วนะครับเราก็เลี้ยงส่งบักมอสแล้วซึ่งวันนี้เราก็มีทีมงานใหม่ครับผมบอกเลยว่าสุดจัดครับผมทีมงานคนนี้ผมรักมากๆเลยถ้าไม่มีเขาไม่มีผมนะครับผมเปิดตัวเลยแล้วกัน นี่ นี่คือทีมงานใหม่ของเราแต่ผมรับเป็นผู้หญิงอายุเท่าไหร่แม่
ห้าหก
ห้าสิบหก ก็คือแม่ผมเองนะทีมงานวันนี้จะเอาแม่มาหัดขับบิ๊กไบค์นี่ทุกคนว่าจะรอดหรือจะร่วงแม่คิดว่าแม่ขับได้ปะ ฮะ นี่ต้องแนะนำก่อนนะแม่ผมนี่ชื่อยายเพชรนะครับผมก็เป็นอสมตำบลไทยเจริญ
ลองเบิ่ง
แม่นว่าแม่
แม่น
เออเห็นหน้าที่อิหยังอยู่บ้านไทยเจริญ
คัดกรองประชาชนที่
อิหยัง
อ่า คัดกรองเรื่องโควิดนี่แหละ
คัดกรองโควิดคือโควิดโดยเฉพาะเลย
อา ใช
เขาว่ามี่ โควิดบ่เห็นเดียวอื่นเลยเวียกงาน็
เฮ ด ดูแลพวกยุง ลูกน้ำยุงนั่นล่ะอาแล้วก็พวกคนป่วย
ลูกน้ำยุงก็อสม ของ บ้านนอกทั่วไปที่เขาเฮ็ดกัน
อาผู้ป่วยผู้ป่วยติดเตียงหมู่นี้แหละ
อ่า ทุกอย่างที่เขาให้มอบหมายมา
ผู้อาผู้สูงอายุใช่
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเราเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าป่ะนี่
เฮ็ดนำ
นี่แม่ผมมีบอกเลยทำไรทำนานี่ สุดยอดเก่งหลายก็ต้องบอกเลยว่า skill การขับรถผมเองก็ได้มาจากแม่สมัยแม่เป็นสาวนี่เคยขี่บ่จังสิ
บ่
บ่เคยขี่
อืม
อ่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังบิ๊กไบค์ตัวนี้ก็คือ หนึ่งพัน ซีซี ดูกติ หลักการก็เหมือนกับรถเล็กที่มีคลัตช์ เจ อาร์ เอส ป่ะ
อืม
ขี่อะไรก่อนก่อนหน้านี้เราขี่อะไรแม่ เจ อาร์ เอส เลยคือเอาง่ายๆคือตอนผม
เด็ก
รู้จักขับมอไซค์ก็คือเป็น เจ อาร์ เอส และตอนนั้นอยู่ประมาณป สอง เจ อาร์ บ่ S เจ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ตอน
ก่อนหน้านี้แหม
บ่แม่น ก็วิบากหั้นเดะ วิบากพ่อเอ
วิบากของพ่อเป็นซูซูกิ
อ ๆ แม่น
ซูซูกิอิหยังรู้จักรุ่นป่ะ
มันบ่ได้
รู้จักเป็นวิบาก
เออ
เออนั่นแหละก่อนหน้านี้ก็คือตายายมีรถให้ขี่ป่ะ
มี มี Yamaha
ยามาฮ่าอิหยัง
อา
เมดป่ะแมนเมดป่ะเนี่ย
ตอนสมัยตอนแม่
แม่
เริ่มเป็นสาว เออ
จะขวบเป็นสาว
ฮ้วยสิบแปด สิบเก้ายี่สิบ
สิบแปดสิบเก้า
เออ มีพ่อตาพ่อตาซื้อให้อือ Yamaha
ยามาฮ่า ยามาฮ่า เมดมั้งเมดแปดสิบบ่มันขี่ได้เร็วบ่
อืม เร็วแล้วเว้ยเนาะ
ขี่ได้เร็วบ่
เร็ว
ประมาณแปดสิบบ่
ถึงร้อยอืม
ถึงอยู่บ่ ปาโถรุ่นอะไรภูมิ
อ้าวรุ่น รุ่น มันรุ่นออกมาพร้อม ๆ กับวิบากของพ่อนั่นแหละ
รุ่นเมดอ่ะสีหยังจำได้บ่
สีแดง
สีแดงอ่าต่อมาก็จะเป็นรถวิบากเก่าของพ่ออ่ะเนาะพูดถึงแล้วแล้วเราก็มาขี่
อืม อืมๆ
เจ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขี่ตอนมอต้นถ้าใครเป็นเพื่อนเรียนมอต้นจะรู้เลยว่าแต่งที่สุดในโรงเรียนเลยน็อตพอตทั้งคันเลย น็อตพอตอยู่สีฟ้า ทั้งกันเลย เงินได้มาแต่งรถหมดเลย ต่อมาก็จะเป็นโซนิก
อืม
โซนิกร้อยยี่สิบเป็นป่ะเออโซนิกร้อยยี่สิบหลังจากโซนิกแล้วก็จะเป็นคลิก
อืม เป็นคลิกอ่า
อ่าเป็นคลิกออโต้ร้อยยี่สิบซีซีป่ะ
แม่น
อ่าคลิกร้อยยี่สิบซีซี
คลิกสีเหลือง
สีสีเหลืองบ่บ่เหลือง
เอาเดี๋ยวปัจจุบัน
สีเทาสีเทาแต่เอาไปทำเป็นสีเหลือง
สีเหลือง
<laughs> สีเหลืองแบบรถภูมิ <laughs> เออประมาณนั้นมาวันนี้เดี๋ยวมาถามว่าแม่จะขับได้หรือเปล่าวิธีขับคือกันเลยแม่เพียงแต่มันหนักกว่ามันแรงกว่า เจ อาร์ เอส แต่อันนี้จะเป็นรถทรงสปอร์ตทรงสปอร์ตก็คือหมอบขี่เหมือน
อืม
ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแม่รู้จักปะ
อืม อืมอืมอืม
เออแบบนั้นแหละแต่คันนี้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซีเออหลายกว่านั่นเกือบเก้าเท่าความแรงก็เร่งหนึ่งถึงสามร้อยภายในกี่วิภูมิ
ประมาณสักห้าวิครับ
ห้าวิเลยโอ้เร็วเกิน
โอ้
สามร้อยน่าจะสักสิบยี่สิบวิได้ไหมสามสิบวิไปกว่าจะถึงสามร้อยโอ้โหอัตราเร่งอย่างกับแลมโบพูดมาได้ห้าวินั่นแหละเดี๋ยวไปเอากุญแจก่อนลืมลืมโอ้นี่พวงกุญแจสวยด้วยดูกติดูกติอ่าแม่ขึ้นวิธีขึ้นแม่จะขึ้นแบบมาดแมนหน่อยมือมือซ้ายมือซ้ายจับนี่มือขวาจับนี้แล้วขาขาขาขวานี่เตะ
เร็ว ใช่ไหม
อืม
เตะเตะให้พ้นพ้นตูดรถถ้าไม่พ้นมันจะชนตูดจะแตก
อืม
กว้างนี้หน่อยปึ๊บหรือไม่ก็ก้มก้มหน้าลงนิดนึงเป็นอย่างนี้ปึ๊บหรือถ้า
หมอบข้างถัง
แบบขี้เหร่ขี้เหร่เลยแม่ก็เฮ็ดจังสี่ก็ได้
เออ
อ่าแบบนี้มันมันบ่หล่อมันดูไม่เท่อ่าลองดูรอดไหมเนี่ย
นี่
อ่าแม่อ่าปวดเซนเซนยึกอ่าอันนี้แม่ลองดึงดึงรถขึ้นมาอึ๊บเฮ้ยดูบัลเล่แม่สูงเท่าไหร่แม่
ร้อยหกห้า
ร้อยหกสิบห้าร้อยหกห้าก็บัลเล่สองข้างวิธีการขี่บิ๊กไบค์ก็คือจะต้องเต็มเท้าข้างไหนข้างหนึ่งแม่จะเอาฝั่งไหนเต็มเท้า
ทางไหนก็ได้
เอาฝั่งขวาเราเอาฝั่งขวาเต็ม
อ่า อ่า
ฝั่งขวาเต็มฝั่งซ้ายต้องเอามาพักเท้าไว้ต้องบอกเลยนะแม่นี่เก่งมากเพราะว่าโซนิกผมก็ใส่เกียร์โยงเหมือนกันแม่ก็ขับไปจ่ายตลาด <laughs> เจ อาร์ เอส ก็เกียร์โยงทุกอย่างแต่งหมดขี่ได้อ่าแบบนี้เวลาใส่เกียร์ก็เหยียบหนึ่งปึ๊กลงแล้วก็คอยปล่อยคาดตึ๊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 ดเออมาสตาร์ทแม่มาดูปุ่มสตาร์ทนี่กุญแจเปิดนี่กดปุ่มสีสีดำเนี่ยกดแค่มันติดก่อนเอ๊ะเดี๋ยวผมเอ๊ะเออ จะรอดไหมเนี่ย
รอดดิ
แค่นี้พอเอาแอคก่อนแม่บอกว่าเดี๋ยวถ้าไปชนรั้วบ้านเขามันไม่คุ้ม
แม่น
เดี๋ยวให้แม่ขับคันนี้แล้วกันล้มได้ <laughs> เจ็บได้อ่ะตั้งเลยแม่โอเค เวลาลงก็เหมือนเหมือนกับเวลาขึ้นเพียงแต่ reverse เออเอ้ยแม่เป็นว่ะ เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวให้หยกสอนแม่ขับเดี๋ยวพอพูดถึงเรื่องวิบากกันดีกว่าเอาคันนี้ดีกว่านะภูมิเนาะ
คันนี้เลยสบาย
เออคันนี้เลยดีกว่า อันนี้ก็คือ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ มันจะเป็นตัวใหม่วิบากที่พ่อเคยขี่ตอนที่แม่เคยขี่ไปไล่ไปนาเพียงแต่ตัวนี้มันจะเป็นแบบสี่จังหวะแล้วของเรามันเป็นสองจังหวะ
อืม
อ่าสมัยก่อนมันจะเป็นสองจังหวะและตัวนั้นมันจะเป็นคล้ายๆกับมันจะเป็นกึ่ง enduro มันไม่เป็น enduro จ๋าแบบนี้อ่าแต่ยางก็คล้ายๆกันไปไล่ไปนาได้อันนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี อันคันเดิมเรากี่ซีซีจำได้ปะ
ร้อยยี่สิบห้า
ไปยี่สิบห้าแล้วเออก็ใกล้ๆกันเพียงแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวใหม่ซึ่งเป็นสี่จังหวะเรียบร้อยแล้วทุกวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องวิบากก็ต้องเป็นคันนี้วิธีการขึ้นอ่ะบอสต้องบอกเลยแม่น่าจะขับเป็นสมัยเด็กๆไปไล่ไปนาพี่ก็นั่งตรงนี้นะครับ แล้วแม่ก็นั่งขับแล้วพี่ก็นั่งข้างหน้าแล้วพ่อก็นั่งหลังแบกบักจกไปให้ ขี่ได้ อ่ะเปิดกุญแจแม่ balance ขายังไงให้ขาหนึ่งพักเท้า ขาขาขวาต้องเต็มขานี้พักเท้า อ่า แล้วถ้าฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้เต็มฝั่งนี้พักเท้าเบี่ยงตูดมาเออเบี่ยงตูดมาอีกเอออย่างนั้น
ขาแม่มันบ่แข็งแรงคือเก่า
แล้วก็แม่ลองกำคลัตช์แม่กำคลัตช์ อ่ากำคลัตช์แล้วค่อยๆปล่อยลองลองแบบ ทดสอบทดสอบที่ค่อยปล่อยปืดปืดปืดแล้วก็บิดคันเร่งพร้อมเนี่ยไงนี่ไงไม่เคยขี่ขี่แต่แอร์ล็อกไง สบายแล้วไงบิดไปบิดไปไงเอองั้นแล้วค่อยๆปล่อยแล้วก็บิดคันเร่งได้แล้วจำได้เนาะกับขับรถคลัตช์อ่ามาลุย ถ้าขี่เป็นเดี๋ยวเอาให้แม่ไปประจำตำแหน่งไปทำไร่ทำนาที่บ้าน นั่นแหละเปิดแล้วมันเขียวแล้วนะมารอเลย เดี๋ยวรอให้เครื่องมันอุ่นเครื่องก่อนสักประมาณสามสิบวิ กำกำคาดเบิ้งลองหัดกำคาดเบิ้ง ติดบ่ อ่ะดูรอดไหม เออ ค่อยออกเด้อ ถอยเกียร์หน่อยถอยเกียร์หน่อย ถอยเกียร์หน่อย เยี่ยม เราพาแม่ไปทางฝุ่นเลย
เอ้ยทางฝุ่นเลยเหรอ
แม่มานี่แม่ สุดโทษ
เออ มามามาพี่มาพี่
อย่างนี้แม่จะไปได้ไหม
บอบอ
โอ้แย่ เฮ้ย
เฮ้ย
ทำคันดับเลยขี่ได้แล้วสมัยขี่ได้แล้ว ภูมิให้แม่ดันเนินด้วยภูมิ
ผมว่าน่าจะกองนี้ครับ
หาเว้าว่า
หัวร้องเนี่ยบ่แม่แม่เป็นยังไงครับ
ก็ปกติได้ล่ะ
ปกติ
เออ
บ่ได้ย่านยังเลย
บ่
อ๋อจังหวะนี้ต้อง บี โฟร์ ต้องเข้าแล้วแหละ
ไปลุยมาคักแล้วตอนนั้นแม่ท้อง
อ่า อืม
ท้องเจ็ดแปดเดือนน่ะ
อ่า
เพิ่งขนน้ำถังน้ำท้องมึงอะไรขนน้ำไอ้อะแทงน้ำถังน้ำแดงๆอ่ะ
อ่า จังไหนต่อ อ๋อแบบ
ครับ
เออ
คนสมัยโบราณเขาจะไปไปขุดขุดบ่อน้ำไว้เป็นหมู่บ้าน
เออ ไปเลี้ยงเลี้ยงหมู
เป็นเขาเรียกว่าหนึ่งบ่อจะเป็นหนึ่งหมู่บ้านนะภูมิแล้วก็ต้องมีแกลลอนใหญ่ๆนึกออกไหมประมาณถังละสามสิบสี่สิบลิตรอ่ะใส่รถใสประมาณห้าหกอันแล้วก็ต้องไปลงสาง
อืม
ขุถังตักใส่อ่าเพื่อ เข็นเข้าบ้านไม่มีประปาไม่มีอะไรเหมือนทุกวันนี้นะ โอเคเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวค่อยให้แม่ขับ วี โฟร์ ให้ลงสนามช้างเลยหาชุดให้แกก่อน racing suit แม่ใครจะใส่กับแม่ผมก็บอกมาได้นะแม่สายชิวอ่ะใจเปล่าแม่โอมอ่ะโอมกล้าให้แม่ขับไหมเนาะพวกสายชิวอ่ะกล้าให้แม่ขับเหมือนสายฟักไหมสุดตั้งแต่แม่มาจนมาถึงลูกอ่ะ เออ ท้าท้าให้สายชิวหัดให้แม่ขับดู ใครที่ติดตามช่องสายชิวอยู่ไปขิงมันเลย ไปแม่กับบ้านเจ้าไปฝาบ้านไป <laughs> อันนี้แม่ขับเป็นอยู่แม่ขับ Aerox Aerox ก็เล็กกว่าคันนี้นิดนึงคันนี้แค่ใหญ่กว่า Aerox คันนี้ ไป ยินดี อ่ะเราพามันไปนู่นเลยก่อนเลยใช่ไหม ตัวรออะไร ไปต้องไปฝั่งนู้นหรือว่าจะขึ้นเนินนี้เลย เอาแค่เนินไม่ใช่ป่ะ
สุดกับบไดมีอย่างนะนะ
สิเป็นอย่างเลย
เออสุดเพิด
สุดโห
เอาพี่ลีเดี๋ยวเบิ่งเอา
กระโดดออกได้มันก็กระโดดออกได้
แม่นตีเจ้านำเอาก่อนเลยครับ
โอ้ดูดูถ่ายถ่ายขนาดถ่ายทำใน YouTube อยู่ไม่อายสาวนี้เออ
เอาเหรอ อุ้ยลืมลืมแล้วถ่ายนี่ผมบอกแค่นี้สบาย ผมบอกเลยแค่นี้สบาย
แล้วต้องพาไปไหนก่อนวะภูมิเอาไปเนินนู้นก่อน
เนินเนินฝั่ง
เนินนู้นดี
ดีกว่าเนาะ
นู้นก่อน
กว่าพี่
เออ
ใช่ใช่
เนินเล็กไป
ป่ะงั้น
ไปละ
ต่อเลย พี่ว่าพี่ ฮะ พี่ผม ผมผมขุดให้ได้ไหม ผมอยากขับสักห้านาทีเอาเอาดินเอาดินไปไว้ไหน
ออกมาไว้
เอาออกเยอะไหม
ก็ระดับนี้แหละ
อ๋อระดับนี้เดี๋ยวผมทำแค่นี้เด้อเดี๋ยวขอขับไปเด้อขอบคุณครับเฮ้ยภูมิสุดว่ะ
เอ้ยเทพว่ะ
เอาละ ผมถอยไกลๆเลย
โอเค
ปึ๊บโอเค เขาว่าอะไรพี่ มาเลยมาเลย เขาจะตักดินละกลัวงานเขาไม่เสร็จปะ ไปต่อ
เนี่ยคือ
แกท่านไม่กล้าไปแต่
ตั้งแต่ถามมาก่อน
โอ้กลัวรถเพื่อนอีกโอ้เสียเนาะจะเรียกว่าอะไรภูมิ เหมือนม้าไม่เคยออกออกศึกเลยเนาะ
ไอ้บอลมึงจะเอามาทำไม มาไม่ได้ กูก็เดินเอาเนี่ย
มาท่านมา
พี่เดม
เออดู
มาได้ไหมล่ะนะ
โอ้โห เดี๋ยวเราดูพี่ตีกัน
อ่า มีใจปะล่ะ
ไปไม่ได้ว่ะ
ใช่ ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
บอล
ไอ้บ้านคนละครึ่ง ใช่นะครับขี่รถแบบ อ่าเข้าป่าเป็นคนทุกคนนะครับผม นี่อันนี้คือการเรียนแค่สิบนาทีแรกนะครับผมขาเฮี้ยนๆขาน้อยๆนะครับผมไปได้ครับ นี่ มามา นี่เป็นไงครับผม ยอดคนเก่ง ล้ม ล้มไปแล้วครับผม
นอนเลย
ท่าเดิมครับผมล้มจนแฮนด์หักแฮนด์งอหมดแล้ว ผมฝนตกแล้วว่ะ
ใช่
เรากลับเถอะ
จะไปอ้าวแล้วจะออกยังไงวะเนี่ย
ไปด้วยพี่เลไปด้วย
เดี๋ยว
เอาพี่เลปิดคลิปให้ภูมิหน่อยปิดคลิปให้ภูมิหน่อย
ปิดคลิปมึงก็ไม่เห็นเหรอปุ่ม power อยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวปิดปิดคลิปวันนี้อ๋อ
เออปิด ปิดก็ปิดเลยปิดเลยจบข่าวปิดเลยปุ๊บปิดปุ๊บ
จบข่าวไปแล้ว
ไป เออเหนื่อย ไป
ข้างหน้าเป็นโค้งไหมอ่ะ
สวยสวย สวยบอลสวย สวย สวย นี่แหละเราเราจะไม่รู้ว่าแผ่นดินมันหาย
ระวังท่อเด้อมันมองไม่เห็นสองครับ
เออ เสน่ห์ของเอ็นดูโร่ก็คือไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไร
เอาใจช่วยบอล กูไม่ทิ้งมึง
ใช่ไม่ทิ้งหรอกกูก็อยู่นี่แหละ
เออ
รอฮาอยู่ตรงนี้แหละ
เริ่มเกลียดพี่เล
เออมึงจะมาเกลียดอะไรกูวะ กูเป็นอาจารย์มึงนะ
เออ
ไอ
กูเข้ากูครั้งแรกกูไม่ได้มานี่นะเว้ยกูไปหนองเตงชนต้นไม้เลยนะมึง
เออ ใช่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เนี่ย
ไป
ถ้าขึ้นได้อ่ะมึงเดินคันเร่งมาเลยนะ อ่ะ
ง่ายๆเลย
สวย ลงเลย ลง ยืนไว้ยืน
เป็นไง มันมันอยู่ใช่ไหมเฮ้ยตาเป็นไรวะเนี่ยโอ้โคนนี่เฉยหายกูนึกว่า <laughs> โคนโคน ไปขับกลับไปบ้านเลย